พี่น้องวันนี้มาแซ่บๆร่วมกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอา หมดหลายๆเนาะ
ทำไมช่วงนี้กินแต่ส้มตำ
ไม่มีเงินซื้ออย่างอื่น <laughs> บ่เล่นพี่น้อง
บ่มีอะไรแหละบ่ต้องเว้าเล่นดอก
มันแก้ อืมแก้ความร้อนก็หายพี่น้องเลย
บ่มีพี่น้องค่ะ เบิดเงินละ กินแต่ของเก่าเก็บแต่ของเก่ากิน
อืม
บ่มีเงิน
แล้วก็ได้นี่เด้อพี่น้อง ทอดปลา
เมื่อก่อนกินแต่ปลาแซลมอนเนาะเดี๋ยวนี้กินปลานิล
ที่เห็นน้ำพี่น้อง อืม ครับ ตำเนี่ยข่อยน้ำตาลมันรู้ลงพี่น้องมันอยากหวานยังหน่อย ข้าวปุ้นโอ้ยเงาฮะ คนนะพี่น้อง ทอดปลาแม่ก็แซ่บ
บ่ได้ทอดย่าง อบเอา
ผม มาหน่อยไปโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนเมื่อแรกก็สงกรานต์มาก
มันจะเรียนโรงเรียนเขาบ่ให้เรียนแล้ว เขาบ่รับลูกเฮาลูกเฮาบ่เรียนบ่เว้าบ่ได้ เอาไปฝากไว้อยู่ข้างวัดซื่อๆ เด็กพูดไม่ได้เขาบ่รับ ได้ยิน เอฟ ซี ดอกเว้าให้ฟัง ถ้าเด็กพูดไม่ได้เขาไม่รับนะถามโรงเรียนเขาหรือยัง เดี๋ยวจะมีมาตรวจสอบเรื่อยๆ เป็นจังไดแล้วเนาะลูกเขาสิได้เรียนบัดนี้
ใช่ครับ ปลั๊กไฟสีสีซื้อได้พี่น้องใส่ตู้เย็น สีมันเลยเป็นอย่างเงี้ย ตู้เย็นเย็นโพดวะ
เอาไปฝากไว้จากอยู่วัดเจ้าอาวาสนะเจ้าอาวาสดูแลให้ ไปฝากโรงเรียนวัด อันนี้บริวารสะพายเด้อพี่น้องว่าเรื่องจริง
ขนาดนะ นั่งทอพัดลมเฮียยังออกใส่มือ ร้อนแห้ง พี่น้องขอบคุณ
น่าจะหาคนที่รู้ภาษาไทยอ่ะ สอนน้องเขา สอนเด็กเขาน่าสงสารเด็ก อันนี้เอาคนไม่รู้ภาษาไทยมาสอน คอมเมนต์เด้อพี่น้อง สอนแบบผิดๆ เฮ้ยเขาก็บ่แม่นคนไทยเนาะเขาก็บ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาอาศัยประเทศเพิ่นอยู่ก็ได้อยู่ประเทศเพิ่นก็เป็นบุญหัวข่อยหลายแล้ว อืม ข่อยก็อยู่แบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอยู่เด้ล่ะทุกวันนี่ก็ได้ ข่อยย้านพี่น้องค่ะ มีแต่คนเว้าให้ข่อยข่อยก็ย้านพี่น้องข่อยหัวเดียวกระเทียมลีบ ข่อยย้านได้พี่น้องเอ้ย พอกราบได้ก็สิกราบไปแล้ว ย้านแล้วยอมแล้วพี่น้องเอ้ย สู้บ่ได้ ยอมแล้วจ้า ไม่มีที่ยืนแล้วค่ะทุกวันนี้มีแต่นอน ยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้ก็นอนอย่างเดียวพี่น้องค่ะ บ่เพชรเจ้ายืนหรือนอนกูมือนี่
นั่ง
อันนั้นก็นั่งหัวมันนี่โอ้
เอาก็นั่งอยู่ได้มานั่ง
น่าดีเนาะ
อืม
ยืนมันปวดขาบอก
ยืนปวดขา
นั่งอะไรกลัวเลยมั้
นอนอะไรกับเมีย
<laughs> ข่อยบ่มีหมองยืนข่อยก็นอนนะเห็นไหม ข่อยก็ยืนได้บ่ได้โดนแต่ข่อยปวดขา ขาข่อยใหญ่
เป็นไงเลย เอามันคนจนเนาะแม่
โอ้ย บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าฮือกับคนรวยเลยพี่น้องย่านข่อยน่ะ
รู้สภาพเจ้าของเนาะ
ย่านพี่น้องมีแต่คนรวยมาคู่แต่ละมื้อ คนจนแบบเฮาก็ถอยแหละ ย่านบารมี เฮาต้องฮู้เขาหนูเราเนาะพี่น้องเนาะ
หมด หมดขึ้นนี่พี่น้อง อืม หมดมา อืม แตงอันนี้แซ่บเลยพี่น้อง มันรสชาติแบบ มันก็คล้ายๆแตงบ้านเฮาน่ะถ้ามันนั่ง นั่งของเป็นน้อยๆกว่านะ ในก็น้อย เนื้อแน่น แต่มันแกนแม่นบ่เหลว อืม ปลาแดกนัวๆ
เดี๋ยวไปรับลูกนะเดี๋ยวเจ้าอาวาสจะนอนเวร
<laughs>
มานาซน
ใกล้ไปรับลูกไหมอ่ะ เพิ่นอยู่คุณครูเพิ่น คุณครูส่งมาให้เบิ่งเพิ่นยิ้มหยอกครู ครูอาบน้ำให้มันสู่อะไร ขนาดคนขี้ฮ้อน เบิ่งกล้องให้พอไหม
เป็นไงล่ะกินแต่ส้มตำเนาะไม่มีเงินนี่น่าสงสารจังเลย เอาว่าโซฟาไปขายเนาะ
อืม
โซฟาไปขายข่อยนี่เด้อ
อืม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ของผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้คนสิเสียใจ เอายังเนาะไปจำนำนี่เนาะเอารูปจะไปจำนำได้บ่พ่อ
อืม
รูปถ่ายเจ้าน่ะอืมเขาบ่มีเงินใช้เดี๋ยวนี้เขามีอยู่ร้อยกว่าบาท
นี่เห็ดเนี่ยพี่น้อง
ว่าสิป่นก็เลยบ่ได้ป่นเฮ็ดกัน
อืมอืม
ถ้าอิ่มก็ลาพี่น้องเด้อเออแต่ก็ได้ดินแตงญี่ปุ่นเนี่ยเนาะแตงญี่ปุ่นนะอืม